ครับสวัสดีครับวันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เรามาขุดไผ่บงหวานครับเป็นวันที่2ของการขุดไผ่เมื่อวานเราขุดไผ่ลวกหวานครับวันนี้เป็นการขุดไผ่ บงหวานสวนนี้ก็ปลูกมาแล้ว3 ปีกว่าครับเป็นสวนของพี่ดิษครับเป็นสวนในเครือข่ายของไร่เรานะครับวันนี้ก็จะขุดไผ่บงหวานที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับเดี๋ยวมาดูการขุดไผ่บงหวานครับไปดูครับ
ต้น
เงาลึก
นี่ครับเงามันลึกต้องเอาเหล็กขุดล้อมก่อนครับ
เนี่ย ดู
นี่ครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ลำไผ่บงหวานนะครับที่ตัดนะครับเพื่อจะขุด ของเราก็จำหน่ายทั้งไผ่บงหวาน เหง้าชำถุงกับเหง้าฝังปลูกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่บงหวานแบบเหง้าฝังปลูกนะครับเดี๋ยวพี่ดิดขุดให้ดูนะครับเป็นยังไงบ้าง
แม่นหรอก
นี่ครับไผ่บงหวานแบบเหง้าฝังปลูกครับ นี่ครับเป็นไผ่บงหวานแบบเหง้าฝังปลูกครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ครับ ลูกค้าไปปลูกก็
รอด 100%
เติบโตได้ไว <laughs> รอด 100% ครับเพราะว่าอันนี้มีอย่างน้อยๆนะครับเหง้าฝังปลูกก็อย่างน้อยมีอย่างน้อย2ลำครับอันนี้ก็มีให้3ลำใหญ่แล้วก็1ลำเล็กครับ ก็การปลูกแบบนี้เป็นการปลูกที่ ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็เติบโตไวนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องย่อขนาดของเหง้าลงนะครับถ้าเป็นเหง้าชำถุงเนี่ยต้องตัด ต้องย่อเหง้าให้เล็กลงเพื่อใส่ลงถุงเพื่อมีช่องว่างระหว่างดินกับแกบแต่ถ้าเป็นเหง้าฝังปลูกคือเหง้าสมบูรณ์ไม่ต้องมีการตัดแต่งครับปลูกก็ปลูกได้เลยครับดูแลแค่เรื่องดินกับน้ำนะครับอย่าให้ขาดนะครับครับถ้าสนใจก็อย่าลืม ติดต่อมาครับที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับเบอร์โทร 0819845779 ครับมีทั้งแบบเหง้าชำถุงและเหง้าฝังปลูกครับหรืออยากชมแปลงปลูก ไผ่บงหวานนอกฤดูก็มาได้ครับที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ก็ ต้อง ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ